นี้ร่วมงานกับทางช่องแปดเต็มตัวแล้วอืม
ค่ะ ก็ร่วมงานอ่ามีสองเรื่องแล้วค่ะตอนนี้ก็มีเป็นเรื่องมงกุฎริษยาแล้วก็สะใภ้รสแซ่บค่ะ
อืมกับ production ของช่องแปดเป็นไงบ้างคะที่เราร่วมงานมา
ก็สนุกสนุกเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเอ้ยเข้ามาจะมีเพื่อนเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเข้ามาก็คือทุกคนให้การต้อนรับดีค่ะ
อืมปลื้มเลยไหมคะ
ดีดีปลื้มค่ะ
อืมหลายคนก็เลยจับจ้องไปที่ทางสัญญาเก่าของเราว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
อื ม คือจริงๆแล้วอะค่ะของยินที่ที่เคยประกวด Miss Universe Thailand นะคะก็คือเซ็นสัญญากับทางบริษัทจันยี่สิบห้าแล้วก็เล่นละครกับทางจันยี่สิบห้าเป็นเวลาสามปีค่ะ
อืม
แล้วก็ของหนูเป็นตั้งแต่ปีสองพันสิบสองแล้วตอนนี้ก็สองพันสิบห้าก็คือหมดสัญญาเรียบร้อย
อืมหมดแล้วไม่มีการ
หมดไปเดือนมิถุนาค่ะสัญญาสุดท้ายวันสุดท้าย
อ๋อ
ไม่มีการพูดคุยว่าจะต่ออะไร
ใช่ค่ะก็เห็นเงียบๆไปก็เลยแบบไม่เลยไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกัน
เราได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่
ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปเลยค่ะเพราะว่าแบบเรียนหนักด้วยแล้วก็ทางทางนู้นหาเวลาเขาเหมือนไม่ได้ให้แบบเหมือนนัดต้องนัดเข้าไปล่วงหน้าแล้ว ไม่ว่างหรืออะไรไม่ทราบเหมือนกันค่ะเห็นเงียบๆไปเลยก็เลยไม่ได้เข้าไป
มันจะไม่ด้วยทางนั้นดองอะไรไหม
ทางนั้นดองไหมอันนี้หนูก็ไม่ทราบเนาะอาจจะแบบด้วยด้วยแบบปัญหาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆเราออกมาที่บ้านหลังใหม่นี้เรามีโอกาสได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่บ้างหรือเปล่า
อืม
กับทางที่เดิมเหรอคะยังไม่ได้มีโอกาสเลยค่ะนี่ก็จะนัดฝ้ายเข้าไปแบบเหมือนไปสวัสดีแกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่
ใช่
อืม
แต่ทางช่องแปดนี่เรา
ยังแบบยังไม่ได้
เซ็นสัญญา
ใช่ค่ะเสร็จแล้ว
แล้วมันจะมีผลกระทบไหม
อืมเซ็นไปกี่ปีคะ
น่าจะไม่มีผลกระทบนะคะเพราะว่าได้แจ้งทางทางคุณออนนะคะทาง
อืม
นุนเรียบร้อยแล้วว่าเออมีปัญหาไหมก็อาจจะเหมือนฝากฝากส่งสารถึงคุณแดงด้วยนะคะว่าเออมีปัญหาหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่มีไม่มีปัญหาแต่ว่าเหมือนเราก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเซ็นไปกี่ปีเอ่ย
อืม
ห้าปีค่ะ
อืมห้าปีแล้วตอนนี้ผลงานเริ่มสองเรื่องเรารู้สึกว่าโอเคเลยไหมคะ
ค่ะ โอ้ยโอเคมากเลย <laughs> ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้ก็น้องตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอรอรองานเหมือนกันค่ะก็เลยลงเรียนไปเต็มที่เลยอาจจะหายหน้าหายตาไปประมาณเกือบปีปีกว่าๆได้
ตอนนี้อีกเรื่องนึงที่เรากำลังจะเล่นนี่เป็นเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ด้วยเลยเหมือนกันค่ะสะใภ้รสแซ่บก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่สะใภ้เอ่อแม่แม่ผัวลูกสะใภ้
อืม อืม
ค่ะก็แบบเชือดเฉือนกับพี่ตุ๊กยานี
อืมมีบท
น่าสนุกดี <laughs> โหเรื่องนั้น
อืมบทมีบทยากบทหินอะไรบ้างไหมคะ
dialogue แบบ ยาวมากยาวประมาณแบบหนึ่งหน้ากระดาษได้ คือต้องพูดจอดๆๆๆๆหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราต้องเหมือนปะทะคารมกันตลอดเวลา
อืม
หลายคนก็มองว่าตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยโดดเด่น
เล่น
อื
ขึ้น
มก็ โดดเด่นขึ้นไหมก็น่าจะยังหรอก <laughs> น่าจะยัง
เออ
ก็ดีใจค่ะที่ที่เหมือนให้โอกาสได้ร่วมงาน
อืมเป็นลูกหม้อของช่องด้วยไหมคะตอนนี้แบบว่าแบบมีคนแบบป้อนงานมาตลอดเลย
อุ้ยไม่ไม่น่ามั้ง น่าจะไม่ไม่น่าจะใช่ค่ะเพราะทุกคนที่มาที่นี่ก็ก็มีงานแบบคนละสองเรื่องสองเรื่องเหมือนกันค่ะ
จริงๆเราภูมิใจไหมครับเรามาถึงบ้านบ้านหลังใหม่เราก็ปังเลย
โอ้ยดีใจ
อืม
<laughs> ดีใจมากเลยเหงาตอนแรกเหงา
อืม